สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีธนูกันนะคะ ประจำตุลาปี 67 ชาวราศีธนูที่ผ่านมาถ้าผ่านความหนักใจผ่านความลำบากใจมาหมดแล้วนะคะ ถ้าผ่าน ที่ผ่านมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ทุกข์ใจเรื่องความรักอะไรทุกอย่าง มาในเดือนตุลาเนี่ย จะได้เจออะไรดีๆนะคะ เจอสิ่งดีๆ เจอความรักใหม่ เจอชีวิตใหม่ๆ การเงินการงานทุกอย่าง จะดีหมดในเดือนตุลา ถ้าที่ผ่านมาได้ผ่านความ เสียหายเสียใจอะไรมาแล้ว ในเดือนตุลาเนี่ยทุกอย่างตรงนั้นก็จะผ่านพ้น มีโอกาสได้เจอคนต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา มีโอกาสได้เดินทาง ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศจะเป็นไปในลักษณะนี้ หรือทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศตรงลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ หรือธุรกิจที่ดินมีโชค มีลาภกับธุรกิจที่ดิน มีเงินมีทองจากธุรกิจที่ดินหรือธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศนะคะ ในส่วนของความรักก็จะมีความรักใหม่เข้ามานะคะ ชาวราศีธนู สิ่งที่ชาวราศีธนูจะต้องระวังในเดือนตุลานี้นะคะ เรื่องของความขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังความขัดแย้ง ถ้าเป็นไปได้อย่าไปร่วมลงทุนกับใคร ถ้าร่วมลงทุนกับใครก็จะมีความขัดแย้งนะคะ หาที่ปรึกษาแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเอง แต่ถ้าเราทำกับคนอื่น ระวังเรื่องของความขัดแย้ง ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือ เราคิดแบบนี้ผู้ใหญ่คิดแบบนี้ เกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าไม่เกิดความขัดแย้งทุกอย่างก็จะดีหมดนะคะ ของเก่าที่ผ่านมาก็ให้ทิ้งไป ก็ให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ในเดือนตุลาชาวราศีธนูถ้าได้ทำลักษณะอย่างนี้ ทุกอย่างก็จะดีชีวิตก็ประสบความสำเร็จนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ